สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ มาพบกับครูเหมียวอีกเช่นเคย เด็กๆได้ไปลอยกระทงกันหรือเปล่าคะลูก สนุกใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วในกระทงมีอะไรบ้างคะลูก มีอะไรนะคะ มีธูป มีเทียน แล้วก็อะไรคะลูก ดอกไม้ สุดยอดไปเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะครูเหมียวอยากจะถามว่าในกระทงมีของพวกนี้แล้ว แล้วเด็กๆจ๋าที่บ้านของเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ปลูกดอกไม้กันหรือเปล่าคะ และเด็กๆรู้จักชื่อดอกไม้กันหรือเปล่าเอ่ยเด็กๆรู้จักชื่อดอกไม้อะไรบ้างคะลูกไหนบอกคุณหมอสิ ดอกอะไรนะคะ มีดอกอะไรนะ สีขาวๆดอกเล็กๆหอมๆมากเลยอะ ดอกอะไรคะดอกมะลิ ใช่แล้วค่ะมีดอกมะลิแล้วมีดอกอะไรคะลูก บานๆสีออกเหลืองๆเขาเรียกว่าดอกอะไร ถามคุณพ่อสิ คุณแม่กระซิบแล้วค่ะ ดอกดาวเรือง ดอกอะไรคะลูก ดอกกล้วยไม้ ใช่แล้วค่ะดอกอะไรอีกนะ บ้านคุณเหมียวมีดอกฟูฟ้าค่ะเด็กๆมีดอกอะไรคะลูกเอาไว้บูชาพระคือดอกบัว เก่งมากเลยค่ะแล้วดอกอะไรให้กลิ่นหอมๆลูก ดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ วันนี้กิจกรรมของครูเหมียวเกี่ยวกับดอกไม้นั่นเอง ครูเหมียวจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ทักษะ Creative Living กิจกรรม นิทานเกี่ยวกับ ดอกกุหลาบและดอกบานไม่รู้โรย เป็นอย่างไรบ้างคะอยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะลูกถ้าอยากฟังแล้วเวลาที่เด็กๆฟังนิทาน ตาดู หูฟัง แล้วก็ไม่เสียงดังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานดอกกุหลาบและดอกบานไม่รู้โรยกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ดอกกุหลาบกับดอกบานไม่รู้โรย ในสวนแห่งหนึ่ง มีดอกกุหลาบแสนสวยบานสะพรั่งอยู่ ข้างๆดอกกุหลาบนั่นเอง ก็จะมีดอกบานไม่รู้โรยตัวเล็กๆขึ้นอยู่เช่นกันนะคะ วันหนึ่ง ดอกบานไม่รู้โรย ก็พูดกับเจ้าดอกกุหลาบว่า ฮ่า ข้าอิจฉาเจ้าเสียจริงๆเลย ท่านเป็นดอกไม้ที่สวยงาม มีกลิ่นหอม ที่ใครๆก็อยากจะชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ผึ้ง หรือผีเสื้อ ข้าเองก็อยากมีความงามและมีกลิ่นหอมเหมือนเช่นท่านบ้างจังเลย เมื่อดอกกุหลาบได้ฟังเช่นนั้นแล้ว ก็ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยว่า โถโถโถ เจ้าดอกบานไม่รู้โรย ผู้ไร้เดียงสา เจ้าช่างโชคดีเสียนักหนา ที่เกิดมาแล้วไม่มีใครต้องการที่จะเด็ดเจ้าไปเชยชม เจ้าจะแข็งแรงและก็มีชีวิตอยู่ที่ยาวนานมากเลย แม้ว่าฤดูกาลจะแปรเปลี่ยนไปแค่ไหน จะมีแสงแดดและสายฝนโปรยปลายมาไปบ้าง ดอกบานไม่รู้โรยก็ยังอยู่ แม้ว่าสีจะเปลี่ยนจากสีสดกลายเป็นสีหม่นๆ ผิดกับข้าที่มีชีวิตในเวลาเพียงสั้นๆ เพราะเมื่อมีคนมาเด็ดข้าไปแล้ว และไปเชยชม ไม่นานข้าก็จะเหี่ยวเฉา และก็โรยลาลง เพียงระยะเวลา ชั่วข้ามคืนเท่านั้นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในสิ่งที่ดีที่สุดก็ยังมีข้อบกพร่องในตนเอง เด็กๆจ๋า ในนิทานดอกกุหลาบกับดอกบานไม่รู้โรยจบไปแล้ว เด็กๆจ๋า ในนิทานมีดอกไม้อะไรบ้างคะลูก ดอกใช่แล้วค่ะ มีดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเป็นอย่างไรคะลูก มีสีสันสวยงาม มีกลิ่นเป็นยังไงคะลูก มีกลิ่นหอม แล้วก็จะมีพวก ผีเสื้อ แล้วก็ผึ้งบินมาดูดน้ำหวานบินมาดอมดม ใช่ไหมคะ แล้วมีดอกอะไรคะลูก ดอกบานไม่รู้โรย ใช่แล้วค่ะ ดอกบานไม่รู้โรย เป็นอย่างไรคะ มีกลิ่นไหมคะลูก ไม่มีกลิ่นนะคะลูก ระหว่างดอกกุหลาบกับดอกบานไม่รู้โรยเด็กชอบดอกไหนคะ ดอกไม้แต่ละชนิดก็มีคุณค่าของเขาในตัว เพียงแต่ว่าดอกกุหลาบ เมื่อถึงเวลามันก็เป็นยังไงคะลูก กาลเวลาเปลี่ยนไป เขาก็จะร่วงโรย แล้วก็เหี่ยวเฉา แต่ถ้าเป็นดอกบานไม่รู้โรย เขาจะอยู่ได้คงทน ถึงแม้ว่าการเวลาจะเปลี่ยนไป นานแค่ไหนเขาก็ยังคงทนอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้ครูเหมียวมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำท่า ทางใน ตัวละครในนิทานกันนะคะ อะไรคะลูกดอกไม้ดอกอะไรคะลูกดอกกุหลาบดอกบานไม่รู้โรยและอะไรคะ อะไรคะผึ้งแล้วก็อะไรคะผีเสื้อนั่นเองกติกาของครูเหมียวมีอยู่ว่าให้เด็กๆฟังเพลงให้จบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะสั่งให้เด็กๆทำท่าดอกไม้ เด็กๆไม่ต้องทำเหมือนครูเหมียวก็ได้นะคะถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให
ฟังนะคะฟังนะคะ
้ ให้เด็กๆแปลงร่างเป็นดอกกุหลาบเอ่ย
ดอกกุหลาบของคุณเหมียวดูนะคะเมื่อเจอพระอาทิตย์เป็นยังไงคะบานบานค่ะบาน
ลมเอ่ย ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให
เด็กๆฟังค่ะฟังค่ะฟัง
้ ให้เด็กๆแปลงร่างเป็นผีเสื้อเอ่ย ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให
เด็กๆฟังค่ะ
้ ให้เด็กๆแปลงร่างเป็นดอกบานไม่รู้โรย ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้
ฟังค่ะ
ให้เด็กๆแปลงร่างเป็นดอกกุหลาบเอ่ย
บาน
ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเพ ลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวไว ลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไร ฉันจะบอกให้ ให้เด็กๆแปลงร่างเป็นผึ้งเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันละสิ วันนี้ครูเหมียวมีการบ้านมาฝากเด็กๆ นิดเดียวเองค่ะ ให้เด็กๆทำท่าดอกไม้ที่ตัวเองชอบ และอย่าลืมบอกชื่อด้วยนะคะว่า ชื่อดอกอะไร แล้วรบกวนท่านผู้ปกครองถ่ายวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆจ๋า